สวัสดีครับ พลังปราณ พลังชีวิต พบกับผมครูมุกตา สำหรับวันนี้นะครับ ผมมีอุปกรณ์ที่เราจะมาใช้ในการคลายกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ สำหรับท่าต่อไปนะครับ เฮาจะมาคลายกล้ามเนื้อในส่วนของหลังนะครับ เฮาจะวาง Ring ไว้นะครับ ถ้าใผมี Ring สองอันสามารถวางไว้ได้เลย แต่ถ้าใผมี Ring อันเดียวก็วาง Ring ไว้หนึ่งอันนะครับ เฮาจะใจ๊วิธีการก้อยๆ สไลด์ตั๋วลงไปนะครับ เพราะเฮามี Ring อันเดียว แต่ถ้าเฮามี Ring สองอัน เฮาวางต่อกั๋นได้เลยนะครับ ก้อยๆ นอนลงมาได้เลยครับ ใจ๊ศอกนะครับ ซัพพอร์ตนะครับ ใจ๊ศอกซัพพอร์ต วางลงนะครับ ก้อยๆ นอนลงไปนะครับ นอนลงไปเลย เอาศอกออกเลย ก้อยๆ นอนนะครับ ถ้าใผนอนลงได้นะครับ ก็นอนลงไปแล้วหายใจเข้าลึก หายใจออกนะครับ ข้อควรระวังนะครับ ในก๋านนอน กระดูกสันหลังของเฮานะครับ จะต้องบ่โดน Ring กระดูกสันหลังจะอยู่ช่องว่างระหว่างก๋างของ Ring นะครับ อันนี้คือข้อสำคัญนะครับ ตี้เฮาจะต้องวาง Ring หื้อถูก ถ้าจะหื้อดีนะครับ ควรจะฝึกกับคุณครูนะครับ ทีนี้เฮานอนไปแล้วนะครับ ทีนี้งอศอก แขนเป๋น ศอกเป๋นแนวเดียวกับหัวไหล่ครับ ถ้าสำหรับใผตี้ตึงมากตึงน้อยนะครับ ศอกมันจะลอยขึ้น แล้วทีนี้เฮาจะหายใจเข้าลึก หายใจออก เฮาจะกลิ้งซ้าย กลิ้งขวา กลิ้งทั้งตั๋ว กลิ้งทั้งตั๋ว เฮาจะกลิ้งซ้าย กลิ้งขวานะครับ ทีนี้วางศอกลง หายใจเข้าลึก หายใจออกนะครับ ทีนี้เฮาจะเหยียดแขนนะครับ ขึ้นไปเหนือศีรษะนะครับ ค่อยๆ เดิน ศอกไม่ลอยจากพื้น ศอกห้ามลอยออกจากพื้น ปลายนิ้วมือแตะพื้นไว้ตลอดนะครับ ค่อยๆ เหยียดมา ห้ามยกสะบัก บ่ต้องยกแขนนะครับ ก้อยๆ เหยียดไป มันจะตึงแล้วนะครับ ลองไปด้วยตั๋วเก่า ด้วยลมหายใจนะครับ นี่ติดแล้วนะครับ ตึงแล้วนะครับ ข้างนี้ข้างซ้ายจะตึงมากกว่านะครับ ปึ๊บ หายใจเข้าลึก หายใจออก ทีนี้ยังต้องกลิ้งก่อน กลิ้งซ้าย กลิ้งขวา นวด ผ่อนคลายกล้ามเนื้อไปก่อนนะครับ กลิ้งไปกลิ้งมา หายใจเข้า หายใจออกนะครับ กลับไป ปึ๊บ เฮาจะเอา Ring ออกนะครับ ยกขึ้น นอนลงไป ถ้าเฮาเอา Ring ออกหนึ่งอันนะครับ จะเป๋นก๋านผ่อนคลายหลัง หลังก๋าง หลังล่างนะครับ เพราะเฮาใจ๊หลัง เฮานั่งทำงานเมินนะครับ ต๋อนนี้เฮาผ่อนคลาย ทีนี้กลิ้งซ้าย กลิ้งขวา ใช่ครับ กลิ้ง เฮาจะเอา Ring ออกแล้วนอนลงไปนะครับ ข้อตี้สำคัญในก๋านใจ๊อุปกรณ์ Ring นะครับ เฮาจะต้องวางตี้ถูกจุด หรือว่าเฮาควรจะฝึกกับคุณครูนะครับ ถ้าเฮาวาง Ring ผิดจุดนะครับ มันจะสามารถทำหื้อเฮาได้ฮับบาดเจ็บได้นะครับ ตี้สำคัญนะครับ อย่าลืมฝึกพร้อมกับลมหายใจ๋ สุขก๋ายสบายใจ๋ ฝึกกับครูมุกตา สวัสดีครับ